สวัสดีครับผมเติมไขมัน Channel เดี๋ยวนี้พามาทำขาหมูทอดกรอบทั้งขาเลยนะครับผมหนังฟูๆกรอบๆแบบนี้เลยนะครับจะทำให้ทานเล่นหรือว่าเป็นกับแกล้มก็เด็ดมากเลยนะครับผมแล้วก็จะมีสูตรน้ำจิ้มแซ่บๆไว้ทานกับขาหมูด้วยนะครับนี่ครับวันนี้ผมใช้เป็นขาเต็มเลยนะครับผมเป็นขาหน้านะครับ2ชิ้นนำมาโกนขนทำความสะอาดล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะครับปกติหนังของขาหมูนี่จะค่อนข้างแข็งแล้วก็เวลานำไปทอดนี่จะค่อนข้างฟูยากนะครับก่อนทอดเราก็เลยจะนำมาต้มก่อนนะครับผมอย่างแรกเราจะใส่เป็นพริกไทยเม็ดดำแล้วก็ลูกผักชีอย่างละ2ช้อนแกงตามด้วยกระเทียมประมาณสักขีดครึ่งรากผักชี 4-5 ชิ้นนะครับใบกระวานประมาณนึงครับผมตัวนี้ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับก็จะปรุงรสด้วยเกลือประมาณสัก1ช้อนครึ่งก็นำขาหมูลงไปต้มเลยนะครับไม่ต้องรอให้น้ำเดือดก็ได้นะครับผมปกติผมจะใช้เวลาต้มประมาณสัก1ชั่วโมง20นาทีประมาณนี้นะครับก็จะเดือดประมาณนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผม ของผมต้มไฟอ่อนๆสักชั่วโมงยี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับก็จะมีรอยแตกนิดนึงเป็นเรื่องปกติครับผมที่ข้อพับนะฮะแล้วก็จะนำขาหมูมาจิ้มจริงๆหลักการก็จะคล้ายกับวิธีการทำ3ชั้นหมูกรอบนะครับผมก็จะโรยเกลือทาลงไปให้ทั่วเลยนะครับผมหนังจะได้กรอบน่าทานนะครับอันนี้เราจะใช้น้ำส้มสายชูทาไปด้วยก็ได้นะครับผมแต่ของผมจะทาแค่เกลือก็พอแล้วเดี๋ยวผมจะนำขาหมูไปอบต่อเลยนะครับให้หนังแห้งประมาณนึงค่อยนำมาทอดนะครับผมจะนำไปอบโอ่งอบถังหรือว่าถ้าชิ้นเล็กหน่อยก็หม้ออบลมร้อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอบทิ้งไว้ให้หนังแห้งประมาณนึงแล้วก็ค่อยมาดูกันนะครับ นี่ครับผมใช้เวลาอบประมาณสัก2ชั่วโมงครึ่งหนังก็จะเริ่มตึงแห้งประมาณนึงก็ใช้ได้แล้วนะครับถ้าเราอยากให้หนังฟูมากๆเลยนะครับก็ให้อบแห้งกว่านี้ก็ได้นะครับผมเราจะพักให้ขาหมูเย็นตัวประมาณนึงแล้วก็ค่อยนำไปทอดนะครับในช่วงที่รอเดี๋ยวผมจะพาไปทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยนะครับผมแซ่บมากเลยนะครับน้ำจิ้มสูตรนี้รากผักชี 4-5 ชิ้นแล้วก็พริกแดงประมาณ70กรัมนะครับตามด้วยกระเทียมประมาณ40กรัมน้ำมะนาวประมาณ80กรัมนะครับน้ำตาลปี๊บ80กรัมเช่นกันครับผมตามด้วยน้ำปลาครับประมาณ6ช้อนถ้าชั่งเป็นน้ำหนักก็ประมาณสัก80กรัมนะครับแล้วก็เป็นน้ำกระเทียมดองประมาณสัก2ช้อนนะครับผม เกลือนิดหน่อยครับประมาณสัก1/3ช้อนแล้วก็ตามด้วยผงนัวสามารถใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับผมตัวนี้สูตรทำน้ำจิ้มเราก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสีสวยรสชาติเข้มข้นแซ่บจัดจ้านเลยนะครับแล้วก็จะโรยผักชีแต่งหน้าลงไปหน่อยครับนี่ครับเหนียวเหนียวข้นๆแบบนี้เลยนะครับผม จับดูขาหมูไม่ร้อนแล้วก็นำลงไปทอดได้เลยนะครับ หนังหมูตึงแห้งประมาณนี้ก็ทอดรอบเดียวก็ใช้ได้แล้วนะครับผมจะใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงในการทอดนะครับผมแต่ถ้าใครอบแล้วหนังไม่ค่อยแห้งมากผมแนะนำให้ทอด2รอบนะครับหนังจะได้ฟูกรอบมากกรอบนานนะครับผมถ้าอบประมาณผมนี่อยากจะทอด2รอบยิ่งดีเลยนะครับผมยิ่งกรอบนานนะครับหนังหมูก็จะเริ่มฟูสวยประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ต้องทอดให้เหลืองกว่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยวหนังหมูจะเหี่ยวเหนียวไม่กรอบนานนะครับผม สีเหลืองประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับเหลืองสวยน่าทานมากเลยนะครับผมตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ อันนี้ก็ถือว่ากรอบมากใช้ได้แล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากให้กรอบนานกว่านี้รอบแรกให้ทอดประมาณนึงแล้วก็ค่อยนำไปทอดซ้ำนะครับผมขาหมูเราจะได้กรอบนานขึ้นเผื่อใครอยากจะทำขายนะครับนี่ครับฟังเสียงนะฮะกรอบมากเลยนะครับผมข้อดีของการต้มก่อนนี่หนังจะไม่แข็งนะครับผมนี่ครับฟูกรอบยันคากิเลยนะครับสามารถทานได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้จะทำให้ทานเล่นหรือว่าทำเป็นกับแกล้มนี่คือเด็ดมากเลยนะครับหรือว่าใครจะนำไปต่อยอดทำขายก็ได้นะครับผมนี่ฮะสุกฉ่ำถึงข้างในดีเลยนะครับเนื้อจะนุ่มฉ่ำไม่แห้งแข็งกระด้างหนังจะกรอบมากเลยนะครับเป็นหนังกรอบแบบไม่แข็งทานง่ายนะครับผมตัวนี้ ตัวคากินี่ก็ทานได้สบายๆเลยครับนี่ครับ กรอบแบบไม่เหนียวไม่แข็งเลยนะครับผม ข้างในก็จะนุ่มๆฉ่ำๆสไตล์คากิเลยครับ ข้อดีของการต้มก่อนนำมาทอดหนังก็จะทานง่ายแบบนี้แหละครับผม ถ้าไม่ผ่านการต้มนี้ก็จะเหนียวใช้ได้เลยนะครับส่วนนี้ ทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรนี้ผมรับประกันความแซ่บเลยนะครับ โอเคครับ ไปลองทำตามกันดูได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ